ลุกที่ตำแหน่งฉอชิง6ตอนนี้ขุนเป็นปัญหาละ ขุนจะเดินไปไหนดีอะ เดินไม่ได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรสหายนักโขกทุกๆท่านนะครับในคลิปนี้เนี่ยคุณอยู่กับรายการช็อตเด็ดแต้มเซียนครับ คลิปนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะมันเป็นช็อตที่มั่วกันมากๆเลยครับอุตลุดชุลมุนชุลเกครับจนได้ชื่อกลว่าพัลวันครับ พัลวันกลเนี่ยมีวิธีการเดินหลายแบบมากๆนะครับแต่ว่าในแบบเอกสารที่ผมมีอยู่เนี่ยมันเป็นวิธีการเดินที่อาจจะไม่ถูกต้อง 100% กลเนี้ยผมเคยเห็นตอนเป็นเด็กผมใช้เวลาคิดอยู่20นาทีเพราะว่าหมากมันมั่วมากคุณดูความมั่วของหมากรูปนี้ดูสิ เรือเนี่ยพร้อมจะโดนกินม้าเราจะเปิดมาลุกก็ต้องกังวลว่าจะโดนตัดเรือไหมอะไรทำนองนี้นะแต่องค์ประกอบของการลุกจนเนี่ยมันเพียบพร้อมซะเหลือเกินทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเฉลยแบบปกติก่อนนะครับในปกติที่เขาเฉลยกันเนี่ยก็จะจนอยู่ที่ประมาณ3ทีนะ อันนี้เฉลยปกตินะจนอยู่ที่3ทีมาดูวิธีการเฉลยแรกนะครับใช้ม้าลุกก่อนโป๊ะเข้าไป พอใช้ม้าลุกเสร็จขุนหลบได้กี่ตาเดิน หลบได้แค่ตาเดียวครับ มาที่ตำแหน่ง จอจาน4ค่อยๆดูนะขุนหลบมาที่จอจาน4ตอนนี้ม้าของสีขาวเริ่มมีปัญหาแล้วเห็นไหมเริ่มได้กลิ่นไหมม้าสีขาวมีปัญหาถ้าม้าเนี่ยหลบเรือฟรีอีกแต่ประเด็นก็คือสิ่งที่มันหลอกตาของกลกลนี้นะครับความว้าวความไฮฟ์ของมันก็คือสีขาวทิ้งม้าให้กินครับ ยอมโดนกินม้าแล้วเปิดลุกด้วยช็อตเนี้ยมันเป็นช็อตที่แปลกๆดีเหมือนกันนะรูปกลรูปเนี้ยโคตรแปลกเลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะท่อนแยกเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ท่อนแยก2ท่อนแยกตอนนี้มีทั้งหมด2ท่อนแยกนะครับก็คือเรือ กินเรือนะครับกับขุนกินม้าเอามาดูขุนกินม้าก่อนขุนกินม้าเนี่ยไม่ยาก อันนี้คือช็อตที่ผมได้รับการ ถ่ายทอดได้รับการสอนมาตั้งแต่เด็กนะคือช็อตที่เขาเฉลยกันก็คือ ยกม้าเปิดลุกเห็นไหมเรือเนี่ยครับมันเปิดลุกโดนขุนอยู่แล้วขุนเนี่ยมันไม่มีตาเดินอันนี้เราเรียกกันว่าลุกจนนะครับขุนหมดตาเดินแล้วอันนี้เป็นเบี้ยคว่ำนะ มันเดินไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวเรือตรงนี้เป็นแนวเรือทุกจุดเนี่ยมันโดนเปิดลุกไปหมดเลยนะครับจริงๆแล้วมันเปิดลุกได้ น่าจะต้องแบบนี้แบบเดียวนะครับก็คือการเอาม้าเนี่ยเปิดลุก มาดูช็อตต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าบอกว่าเอ้ยโอเคเห็นแล้วว่าถ้าขุนกินม้าเนี่ยมันไม่ work ใช่ไหมสมมุติขุนกินม้าไม่ work แล้วไปเดินตัวอื่นเช่นไปเดิน เรือกินเรือไหมสมมุติเอาเรือกินเรือก็แล้วกัน ถ้าเอาเรือกินเรือเนี่ยหมากแดงก็จะใช้ม้าเนี่ยครับ ไปลุกที่ตำแหน่งฉอชิง6พอลุกที่ตำแหน่งฉอชิง6ตอนนี้ขุนเป็นปัญหาละ ขุนจะเดินไปไหนดีอะ เดินไม่ได้นะครับขุนมันหมดตาเดินนะเพราะตรงนี้เป็นตำแหน่งม้าหมดนะครับ ข้างล่างก็เป็นตำแหน่งโดนล็อกไว้หมดแล้วเพราะงั้นเนี่ยการที่เอาเรือกินม้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อย work เท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูตอนจุดเริ่มต้นของกลนี้กันนะครับ อยู่ที่ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมมาดูวิธีการเฉลยแบบที่2มาดูวิธีการเฉลยแบบที่ผมคิดนะอันนี้คือที่ผมคิดอันเมื่อกี้คือที่เอกสารเขาคิดมาตั้งแต่แรก วิธีการที่2เอาม้าลุก ป๊าบเข้าไป พอเราเอาม้าลุกเข้าไปเสร็จใช่ไหมอันนี้เราจะเดินไม่เหมือนวิธีแรกวิธีแรกเนี่ยพอเขาขยับขุนหลบใช่ไหม เราใช้วิธีการเดินขุนนี่คือวิธีแรกนะวิธีที่2เราเอาม้าขึ้นมาลุกครับในตำแหน่งฉอชิง6พอเราเอาม้ามาลุกในตำแหน่งฉอชิง6เสร็จเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่สามารถเดินลงมาด้านล่างได้เห็นไหมม้ามันกันอยู่เบี้ยมันกันอยู่ทุกอย่างมันโดนกันไว้หมดแล้วเพราะงั้นขุนเขาจะต้องหลบมาที่ตำแหน่งฉอชิง4พอขุนหลบมาที่ตำแหน่งฉอชิง4ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเราเลื่อนเบี้ยหงายลงมา ไม่ว่าหมากฝ่ายแดงจะเดินอะไรก็ตามแต่นะครับ จะเดินอะไรก็ตามแต่เราจะใช้เรือลุกในตำแหน่งนี้ หรืออาจจะตำแหน่งนี้นะอันนี้ต้องดูกรณีอีกทีสมมุติว่าถ้าเดินเรือหลบเราอาจจะลุกแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือลุกจนคือหมากมันจะหลอกตาเรานิดนึงรูปแบบเนี้ย สมมุติว่าถ้าใช้เรือกินเรือฟรี เราก็เรือลุกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการลุกจนอยู่ดี อันนี้จะใช้การเดินทั้งหมด3ทีเดินนะครับแต่มันมีวิธีการเดินแบบ2ทีเดินอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวิธีการเดินแบบ2ทีเดินเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมหรือว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนานนะครับ2ทีเดินก็มีนะ แต่ว่าในยุคสมัยนั้นผมเห็นใครๆก็เฉลย3ทีเดินกันนะ อันนี้คือรูปหมากนะครับหลายคนโฟกัสกับการที่ต้องเอาม้าลุกเท่านั้นไงประเด็นคือ ก็เลยอาจจะยังไม่เห็น best move ที่แท้จริง best move ที่แท้จริงคืออะไรรู้ไหม เดินเบี้ยลงมาในตำแหน่งชอช้าง6ครับอันนี้คือ best move ที่แท้จริงของรูปกลรูปนี้พัลวันครับ ถ้าเดินมาลักษณะนี้เนี่ยถามว่าจะไปเดินอะไรดีอ่ะเช่นเอาเรือกินม้าได้ไหม สมมุติว่าเอาเรือกินม้า ถ้าเรือกินม้ารูปนี้เนี่ย จุดนี้ผมว่าไม่ยาก เลื่อนเรือลงมาลุกแค่นั้นเองครับ2ทีไหมฮะ2ทีนะครับ เลื่อนเรือลงมาลุกแบบชิวๆเลย เพราะงั้นเรือกินม้าไม่ work ละเนี่ยหลังจากที่เราเดินเบี้ยหงายเสร็จเนี่ยหมากแดงคือแบบหมดไอเดียเดินเลยนะไม่รู้จะเดินอะไรครับ ขยับเรือลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลยครับสมมุติว่าขยับเรือลงมา ก็ยังยืนยันที่เดิมนะ เอาเรือลงมาลุกนะ หรือไปขยับเบี้ยขยับอะไรก็ตามแต่ ก็เรือลงมาลุกอยู่ดี ทีนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยงั้นไม่ขยับเรือแล้วขยับขุนหลบแล้วกัน ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับ ถ้าขยับขุนหลบเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูครับว่าม้าตำแหน่งตัวบนเนี่ยมันกันตาเดินนี้ไว้แล้วนะครับเบี้ยหงายเนี่ยมันกันตาเดินฉอชิง5ไว้แล้วนะแล้วม้าเนี่ยมันเรือมันผูกทุกอย่างด้านล่างเนี่ยมันเคลียร์หมดแล้วเราเอาเรือลงมาลุกครับนี่คือการลุกจนนะครับ หมากรูปนี้จะ จริงๆแล้วจนภายใน2ทีนะกลพัลวันเนี่ย ก็คือการเดินเบี้ยหงายเนี่ยลงมาก่อน แต่รูปนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีเบี้ยหงายตัวนี้สักอย่างนะครับ ถ้าไม่มีเบี้ยหงายตัวนี้สักอย่างผมคิดว่าการที่เรา เอาม้าลุกนะแล้วก็พอเขาขยับ หุ่นเข้ามาใช่ไหมเราเปิดมาเงี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นรูปหมากที่ดีนะที่มันจนสวยงามดีใครจะไปคิดว่าการลุกจนคือการที่ต้องให้กินม้าคือมันเป็นกลที่แบบว้าวมากเลยนะในยุคนั้นตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว้าวกับกลกลนี้มากเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับลองฝึกลองคิดวิเคราะห์กันดูแล้วกันว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมเดินเนี่ยในเกมจริงเนี่ย เราจะเดินแบบไหนมันมี3ทางเลือกเลยนะ ลองคิดดูกันละ3ทางเลือก3สไตล์นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี AI Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน 3 ชั่วโมงคุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วติดต่อได้เลยครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย
You're in the flat just down the street, and I was sure we'd never meet. But I've been known to get things wrong. Your father glared at me when I asked you to dance. Your mother laughed and said I'd never have a chance.